ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา test เครื่องปั่นขนมปัง ใช้ตกปลานะครับ เครื่องปั่น ขนมปัง ทำเหยื่อตกปลาครับ เครื่องตัวนี้ครับ บี ที หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ใช้มอเตอร์หนึ่งแรงครับ มิตซูบิชิหนึ่งแรงนะครับ สามารถปั่นได้ถึง แปด กิโลกรัมครับ เป็นเครื่องมาตรฐานนะครับ วันนี้จะพามา test ดูว่าใช้เครื่องยังไงครับ มีคนถามว่า ใช้ไฟบ้านหรือเปล่าครับ อันนี้ใช้ไฟบ้านครับผม อันนี้ใช้ไฟบ้านแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ อันนี้จะพามา test เครื่องให้ดูครับผม ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็เปิด ฝาก่อนเลยครับ ก็ ขนมปังครับ จะมีตะแกรงอยู่ด้านบนครับ จะมีตะแกรงอยู่ด้านบนให้เราวางนะครับ ตะแกรงจะมีอยู่ด้านบนให้เราวาง แล้วก็ปาดลงได้เลยนะครับ นี่พอดีใช้ทำอยู่คนเดียวนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับ ก็ปาดลงเลยครับ วางไว้ครับปาด ขนมปังลงเลย อันนี้มาเทสให้ดูใช้ห้าถุงนะครับ วางลงปุ๊บก็ปาดระวังมีดบาดนะครับ แล้วก็เลยตามเลยครับ คือจะปั่นพร้อมกันแล้วก็ผสมไปเลยนะครับทีเดียวครับ ใส่เข้าไปห้าถุงนะครับ ใส่เข้าไปห้าถุงแล้วก็ ใช้เสียบปลั๊กไฟบ้านครับ นี่ครับเสียบปลั๊กไฟบ้าน ปุ๊บ เปิดเลยครับ แล้วก็ปิดฝาก่อนนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันแรงครับ ปิดฝาครับ เตรียมที่รองครับมีถังเหยื่อเรา ใส่เข้าไป เตรียมถังเหยื่อใส่ที่รองแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับหมุนไปข้างขวานะครับ เออทำงาน เลย จะผสม ของปั่นนะครับ ไปพร้อมกันเลยครับ ตามที่เราต้องการ มอเตอร์แรงมากครับ ใส่เข้าไปเลยครับห้าเจ็ดแปดถุงห้าถุงสิบถุงใส่เข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้แรงมากครับมิตซูบิชิหนึ่งแรงนะครับ พอได้ที่นะครับแล้วก็ ครับ ครับเปิดลิ้นครับ ลิ้นที่อยู่ด้านนี้นะครับเพื่อให้ สะดวกสบายครับ พอใกล้ๆจะหมดแล้วเนี่ย มอเตอร์มันจะแรงครับฝุ่นมันจะฟุ้งนะครับเราถึงมีฝาปิดป้องกันอันตรายด้วยครับ ป้องกันอันตรายด้วย หนึ่งถังครับห้าถุง เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ พอใกล้จะหมดแล้วนะครับเหยื่อยังคงเหลือนะครับ ยังไม่หมดครับ เราก็ปิดสวิตช์นี้ก่อนครับ ปิดสวิตช์นี้ก่อน แล้วปุ่มนี้ครับถามว่าเอาไว้ทำไมครับเอาไว้เพื่อเวลาเราเปิดปิดให้เหยื่อมันไม่ต้องค้างนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ อ่าเหยื่อก็จะไหลลงมาเรื่อยๆครับเหยื่อที่ค้างอยู่นะครับ กด ปล่อยครับ นะครับเหยื่อก็จะลงมาเรื่อยๆครับเหยื่อที่ค้างอยู่ในถังนะครับ เราสามารถกดกดก็จะทำงานปล่อยก็จะหยุดนะครับ ปั่นต่อครั้งก็เต็มถังนะครับ เต็มถังถังเหยื่อที่เขาไปตกกันนะครับ เป็นถัง สีเนี่ยนะครับ ดูข้างในครับ ฝา ก็จะเปิด ไปให้หมดก็ได้นะครับ จิ้มจิ้มเข้าไปให้หมดนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันแรงมากครับ เอาให้หมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะฝุ่นฟุ้งก็ต้องปิดหน่อยหน่อยนะครับ หมดแล้วครับ ปิดมีฝาปิดป้องกันอันตรายเรียบร้อยนะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือปั่นทั้งขนมปังทั้งผสมเหยื่อไป ทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ผสมไปห้าถุงครับ ผสมไปห้าถุงนะครับถ้าเปิดค้างมอเตอร์จะแรงมากครับ ฝุ่นมันจะฟุ้งขึ้นมานะครับ มอเตอร์แรงมากครับมิตซูบิชิหนึ่งแรงครับ สามารถปั่นได้ถึง แปดกิโลกรัมนะครับ หรือถังสีใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ ปิดครับ สองปุ่มนี้เลือกใช้ทำงานตามสบายครับ เราต้องการเปิด เปิดแล้วก็หยุดอย่างนี้ หรือเราจะเปิดค้างครับแต่ก็จะเป็นปุ่มที่เปิดค้างครับหมุนไปข้างขวาครับ โอเคครับ ราคาเครื่องตัวนี้ปกตินะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ วันนี้เราไม่ขายนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ วันนี้เราขายแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ เราขายแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ เป็นเครื่องมาตรฐานนะครับ เหมาะสำหรับร้านค้าจะไปปั่นเหยื่อให้ลูกค้านะครับ ร้านค้าที่ขายอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ สนใจก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ หรือต้องการเอาไปใช้เองนะครับ ใช้งานง่ายครับ คงทนแข็งแรงครับ มาตรฐานครับ ใช้ไฟบ้านครับ ราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เราไม่ขายครับ เราขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ คงทนแข็งแรงครับ ใช้กับไฟบ้านครับ มิตใช้มอเตอร์มิตซูบิชิ หนึ่งแรงครับ สามารถปั่นได้ถึง แปด กิโลกรัมครับ ท่านใดสนใจหรือยังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรเลยนะครับ ราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ไม่ขายครับวันนี้ครับ ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สนใจยังไงก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ